พี่อย่าถามคำถามแบบนี้เลย
เพราะว่าหนูก็ไม่เอา
<laughs> ถามเขา
เราไม่ได้ตกลงกันหรอว่า1 หรือ 2
ไม่เราไม่ได้ตกลงเพราะว่าเราอ่ะไม่
เขียนว่าอะไรดีให้พี่ๆแข่งข่าวว่าอะไรดี
กี่ปีให้พี่ระบุว่ากี่ปี
Happy Anniversary ในความรักเอยเตยหอมค่ะนั่นก็ เขียนแคปชั่นให้แล้วเนี่ย
อ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับการ anniver ในครั้งนี้มีอะไรพิเศษไหมจ๊ะ
ก็จริงๆไม่ได้พิเศษอะไรมากมายค่ะแค่แบบหาเวลามาเจอกันบ้างแล้วก็ทานข้าวด้วยกันแล้วก็ บอกอเล็กว่า เจอกันบ้างนะ
ไม่ได้มีของขวัญพิเศษอะไรให้กันไหมล่ะ อุ้ยแหวนเยอะเลย อะไรนะ
ซื้อเอง
จะบอกว่าเขาไม่เคยซื้ออะไรให้เลย
ไม่เขาเป็นคนปฏิบัติเพราะว่าของพวกนี้เรารู้สึกว่าการที่เขาให้เรามันก็จะเป็นบุญคุณ แต่ถ้าเขาให้เราก็ไม่ว่าเราก็ยินดีรับ
คือของขวัญสาวแต่มองว่าคือบุญคุณ
อยากได้
ไม่คือถ้าเขาให้เรามาเราก็ให้กลับเหมือนกัน ให้แบบราคาไหนก็เอาไม่คุยเรื่องฉันแล้วมาเบิ้ม มาอัปเดตหน่อยสิ
พี่โบแล้วจริงๆใจเราอยากได้อะไรเป็นของขวัญ รอบ
เราก็แค่อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
หนึ่งบทเพลง ใจมีไหมครับ
ไม่มีค่ะมีแค่ดอกไม้กับเลี้ยงข้าวกันแค่นั้นใช่
มันรีวิวกว่าเดิมไหมกว่าแบบวันทั่วๆไปไหมคะ
ถ้าพูดให้อิจฉาอะไรก็มันก็หวานแหละ
แต่ว่าตอบเหมือนดาราทั่วไปอ่ะ
มันก็เป็นการทานข้าวกันเป็นการพบเจอกันแค่นั้นค่ะพี่
พูดอย่างนี้ได้ไหมความรักของเราไม่มีโปรโมชั่นได้ไหม
อันนี้ไม่กล้าพูด กลัวมันมี ถ้ามันมีโปรโมชั่นขึ้นมาเราก็จะหวั่นใจชำรุดไง
หวั่นใจชำรุดอีกแล้ว
มนุษย์ละล่ะ
หวานคนปวดนะ สองบทเพลงแล้วนะสองบทเพลงแล้วนะ
ทริปเกาหลีคู่เราก็คือหวานเวอร์มาก
พูดได้เหรอ
พูดได้เลย
เรามันเป็นผู้น้อยใครๆก็โยนอะไรมาให้เราทั้งนั้นแหละ
ทุกคนคิดว่าเราทำได้นะ
พี่คู่อื่นเขาก็หวานกัน
แต่ทุกคนบอกว่าเดินกุมมือกัน
โอ้โห
ยังไง
คนอื่นไม่กุมมือเลย แหม
จะไปถามต่อให้
กูไม่มีกู
อ่ะลองทายลองทายทายให้ทายใคร
แล้วหนึ่ง
ใครใครใคร
เกมวลินทร์แล้วหนึ่ง
อุ้ยเกตอันนี้ไม่รู้อันนี้แล้วพวกเราก็จะช่วยแบบหาสาวๆให้เฮียเขาว่าชอบแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เจมส์กุมไหมเจมส์กุมไหม
มันก็มีบ้างแหละเพราะว่าด้วย moment บรรยากาศอะไรมันก็ต้องคุมแหละมือมันแข็งมันหนาว
แล้วเวลาสมาคมแม่บ้านคุยกันแบบ
เรายังไม่อยู่กลุ่มนั้นเรายังไม่ถึงโซนนั้นเขาก็จะแบบว่านุ่งนิ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุยกันอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบ เข้าไปบ้างนิดหน่อยพอเข้าแบบจังหวะได้อะไรเงี้ยเออแต่เขาก็ผู้ใหญ่อ่ะผู้ใหญ่อ่ะ
ก็เลยเน้นอยู่กับคุณพอตลอดมา
แล้ว
ใช่
แล้ววาเลนไทน์นี้มีความพิเศษไหมครับ
วาเลนไทน์นี้อะค่ะ
เออ ปีแรกไหมหรือปีที่สอง อ่ะปีสอง
ปีนี้ อ่ะเออ
อ่า
ปีที่สองปะ
ปีที่สอง
ปีที่สองน่าจะสอง
ปีที่แล้วเพิ่งฉลองเค้กไปหนึ่งปี
ใช่
ล่าสุดอันนี้ก็มอง
ใช่ไหมคะ
ที่เขาเอาดอกไม้ไปให้บัวจำไม่ได้
อ่าทุกคนจำได้
หรือว่าทุกวันมันคือความรักมันก็เลยต้องแบบ
เฮ้ยจำได้จำได้
อ่า
เอ อที่เขาแบบ ทรงทั่วไปเลยไป
อ๋อ อ๋ออ๋อแบบตาว่างเปล่า
เออเอาปีนี้มีอะไรพิเศษปีนี้
เออจำได้จำได้ ก็ คงมีบ้างค่ะคงมีบ้างที่เซอร์ไพรส์แต่ว่าก็ ให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนอะไรเงี้ย
จองยังจอง
คนที่สาม
ฮะ
รู้ได้ไหมนะ สี่ห้าหกรู้ได้ไหม
ไม่หรอกมันก็ไม่มีอะไรหรอกพี่อาจจะมีดอกไม้ขนมนิดหน่อยพาไปกินข้าวเหมือนเดิมเราไม่ได้แบบว่ามีของขวัญชิ้นใหญ่อะไรให้เพราะว่าเป็นช่วงวัยทำงานทั้งคู่อะไรเงี้ยเออ
อ่า ถ้าคิดจะต้องเซอร์ไพรส์อเล็กมันยากไหมคะสำหรับโบ
เราเป็นคนชอบโป๊ะ เราจะแบบโป๊ะเลยว่าแบบอยากให้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออมาเบิ้มมา
เออ <laughs> เนี่ยนะ
มาอัปเดตตาหน่อยเร็ว
เออก็คือไม่
จองยังคะร้านอาหารตอนนี้ไม่
หมายถึงตาพี่เบิ้มอ๋อ
คู่เราเพราะว่าน่าจะเต็มช่วงวันวาเลนไทน์
อย่างหนูอะไม่รู้ว่าพี่เขาจะจองหรือเปล่าพี่อะไรก็จองหรือเปล่าแต่ว่าเรา ก็คือโยนให้เขาเลย
อ่ะสมมติถ้าเขาอยากเขาจองเราแกล้งว่าเราอยากกินอะไรเราพูดไปเดี๋ยวเขา
อะไรก็ได้ที่มีพี่นั่งอยู่ข้างๆ
ว้าว
เซเว่น
เออ
ไม่รู้
เออ
อ่า
นะโมเมมันอาจจะอยากกินอาหารญี่ปุ่นหรือไม่ก็อาจจะกินแบบอาหารฝรั่งหรือไม่ก็ส้มตำไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่านี่ก็อยากกินต้มแซ่บกระดูกอ่อนเหมือนกัน
อ่า
ในแง่ของโบคือหลายคนจับตามองว่าปีที่แล้วเราร้องเพลงให้เขาปีนี้เราจะมีแต่งเพลงเพื่อเขาอีกไหม
มันก็ต้องมีบ้างแหละ แต่เพลงนี้อาจจะไม่ได้แต่งให้เขาหรือว่าแต่งให้เขาหรือเปล่านะเพราะว่าเนื้อยังไม่มาไม่รู้
เออ เธอจะมาทัน14ไหมสาวว่าทัน14
ถ้าเพลงไม่น่าทันแล้วไม่น่าทันแต่น่าจะเป็นหลังค่ะเพลงก็เป็นแนวน่ารักเหมือนเดิมให้คนได้โยกโยกได้เหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงแบบ
หรอ
ที่ทุกคนกำลัง in love กันแหละเออหลายๆคนกำลังเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะปลูกดอกรักเออ
ต้นรัก
ปลูกต้นรัก
ดอกรัก
ดอกรักไม่ได้
ดอกรัก
หลายๆคนรอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะเอาพี่อะไรเขามาเป็น
เอก MV
พระเอก MV
เอาเขาบอกว่าถ้า ให้คู่มาเป็นพระเอก MV ด้วยมันจะแบบเบาะไม่ใช่หรอ
เอาเป็นอาหารเหรอเป็นนี่เหรอ
ใช่ไหมมันจะเป็น
เธอเป็นอาถรรพ์เธอเชื่อเรื่องเหล่านี้
ปะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
งมงายมาก
ไม่ตัดตรงไหนไปบ้างวะ
งมงายมาก
บอก
ไม่เชื่อแต่งมงาย
โบ
ไม่
มาก
แป๊บนึงแป๊บเดียวโบลองแนะนำตั้งแต่เราพูดมาเราว่าตรงไหนมันสามารถ
เชื่อแต่งมงายไง
on ได้บ้าง
มันก็ออนได้หมดแหละคนผู้ชมเขาอยากจอยกันเขาเบื่อแล้วเรื่องเครียดๆอะไรเงี้ย
แต่หลายคนอยากให้เอาเป็นมีมนะเพราะเราพูดเป็นมีมหลายอย่างนะ
ก็ใช้อยู่นี่ตอนเนี้ยทวิตเตอร์เต็มไปหมดเมื่อกี้งาน Oppo ก็พูดไปแล้วหนึ่งมีม
ยังไง
ส่งให้น้องพีพีไงก็บอกว่าอย่ามาเล่นกับไฟเพราะว่าไฟจะไหม้
หรอ
หัวใจของพีพี
อย่าพูดเหมือนในต่อไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ขนลุกเลย
เออ
ถามถึงเรื่องที่เราไปออกทีวีใช่ไหมคะ แบบว่าตกลงกับพี่เล็กว่าถ้าเขาไม่ชัดเจนอ่ะเราก็จะไม่ไปต่อ
ใช่พอรู้สึกว่าการที่จริงจังละ
อันนี้ซีเรียสแหละ
การที่คนเราจะคบใครสักคนนะคะทุกคน แอบไปก็คือทุกคนรู้อยู่ดีเปิดตัวไปเถอะมันยุคสมัยใหม่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องแบบว่า หลบซ่อนน่ะเพราะว่าถ้าคู่เรามันดีจริงๆทุกอย่างมันจะส่งเสริมกันไปแต่ถ้าคู่มันไม่ใช่เลิกลากันไปก็ไม่เห็นจะเป็นไรเพราะคนเรามีสิทธิ์เลือกทุกคนค่ะการเลิกลากันมันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ว่าคนนั้นอุ๊ยผ่านผู้ชายมาเยอะผ่านผู้หญิงมาเยอะไม่จ้าเขาต้องได้คนที่ดีที่สุดจ้า
ณวันนั้นคือมันเป็นความต้องการของเราใช่ไหมถึงว่าถ้าอยากกับใครต่อก็ต้องเปิดตัว
ใช่ ใช่มันต้องเปิดตัวแหละมันต้องไม่เราแค่รู้สึกว่าถ้ามีทัศนคติที่ตรงกันว่าเปิดตัวแล้วโอเคก็ ไม่เห็นเป็นไรใช่มันยุคใหม่แล้วแม่เนาะ
อืม
เปิดไปเถอะ
แล้วพี่เรียกว่าอะไรตอนที่เปิดตัว
พี่โอเคเปิดได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะปกติเขาก็เปิด
แต่คิดว่าแบบจากวันนั้นที่เปิดตัวมาถึงวันนี้มันมีความสุขยังไงบ้าง ยัง happy
มันก็ มีผสมกันไปละค่ะใช่มีทั้งสุขทั้งทุกข์ ร่วมมือกันไป เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันดูแบบ วุ่นวายมันดูลำบากดูอะไรดีอะไรเงี้ย
เราไม่มีเหมือนกันว่าแบบเราแบบถูก
เราคือมนุษย์นี่ มนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรม สิ่งที่เรากระทำกันไว้มันก็จะวกกลับมา ค่ะ
ปกติผิดใจกันเรื่องอะไร
โหเรื่องเล็กมากเป็นเรื่องที่แบบ คนเราไม่คิดว่าจะแบบทะเลาะกันได้อะ
อย่างเช่น
เช่น ไปอเมริกา เขาถามว่าเราอยากไปไหนเราก็บอกอยากไปมิวเซียมอยากไป ธรรมชาติซึ่งเขาก็มีมาแล้วก็คือไปโซนแบบอุทยานแล้วก็พิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยเราก็โอเคมีสองที่แล้ว แล้วเขาก็แบบ ไม่หนูต้องเลือกมาเลยว่าหนูจะเอาตรงไหนอะไรยังไง ก็หนูไปไหนก็ได้ที่มีพี่อะไรเงี้ยหนูโอเคอะไรเงี้ย ไม่ หนูต้องบอกมาสิว่าจะไปไหน ก็ไปไหนก็ได้ที่มีพี่อ่ะ ร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
งอแงเราเป็นคน บอบบาง
คือเหมือน ทะเลาะกันแค่แบบ
อ่ะแล้ว
เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะเพราะว่าด้วยความที่คนเรามันแบบว่าเอ็นดูกันรักกันมากๆมันก็จะแบบทะเลาะกันแบบเรื่องหยุมหยิมอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แต่เขาก็ตามใจเราตลอดนะน้องอยากได้อะไรพี่ก็จัดให้
ไม่หรอเอา
เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะมีความแบบตามใจที่ไม่ตามใจอ่ะแบบเหมือนจะตามใจอ่ะได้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 แต่ไม่ตามใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็น่ารักใช่เพราะว่าถ้าพากันไปตลกทั้งคู่ก็เอ้ย
เขามีความกลางบ้าง
ก็แย่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เคยทะเลาะกันเรื่องอาหารไหมคะมันอะไรก็ได้
ไม่ค่อยค่ะเพราะว่าพี่เล็กเขาจะ list มาไว้อยู่แล้วว่าแบบ
อ๋อมีอาหารของอะไร
ใช่ค่ะเพราะว่าอาหารของเล็กเรื่องกินอาเล็กจริงจังค่ะ
แสดงว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกเหรอ
ขอตังค์ด้วย
เราไม่มีสิทธิ์เลือกเหรอว่าเราอยากกินอะไร
มีหนูก็จะมีบอกว่าวันนี้อยากกินญี่ปุ่นได้ไหมอะไรเงี้ยแบบ I love ญี่ปุ่น
เออ